แรงเงียบทนต้องตัวนี้เลยนะครับ ปั๊มน้ำอัตโนมัติ Bonta 900 วัตต์ 1.5 แรงม้า ญี่ปุ่นแท้ครับ ใบพัดทองเหลืองไม่เป็นสนิม เสียงเงียบไม่รบกวน ดูดน้ำลึก ส่งน้ำแรงใช้งานง่าย ตัดออโต้เมื่อปิดก๊อก เหมาะกับทุกบ้านที่ต้องการแรงดันน้ำที่มั่นคงครับ ได้เลยครับท่านครับ ที่ท่านเห็นนี่ก็คือปั๊มน้ำอัตโนมัติ Bonta 900 วัตต์ 1.5 แรงม้าขนาด 1 นิ้ว พร้อมฝาครอบนะครับ แรงเสถียรเงียบใช้งานได้ทั้งปี ขอแนะนำเลย ด้านหลังที่ท่านเห็นด้านหลังผมนี่คือปั๊มน้ำอัตโนมัติ Bonta รุ่น 900 วัตต์ 1.5 แรงม้าขนาด 1 นิ้ว มาพร้อมฝาครอบสวยหรูสไตล์ญี่ปุ่นแท้ครับ จุดเด่นก็คือระบบ 2 ระบบ ดูดน้ำได้ทั้งบนและล่าง ต่อท่อสะดวกใช้งานง่าย พลังแรงเต็มสปีด ด้วยกำลังไฟ 900 วัตต์ มอเตอร์แรงถึง 1.5 แรงม้า ใบพัดทองเหลืองแท้ไม่เป็นสนิม อายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ เสียงนุ่มนวลได้ไม่รบกวนนะครับ ใช้งานในบ้านก็สบายใจ ตัดอัตโนมัติเมื่อปิดก๊อก ประหยัดไฟ ปลอดภัยใช้งานง่ายนะครับ เป็นสเปคที่คุณจะต้องหลงรักครับ ก็คือแรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์ ความถี่ 50-60 เฮิรตซ์ ขนาดท่อ 1 นิ้ว ส่งน้ำได้สูงสุดถึง 32 เมตร ดูดน้ำลึกได้ถึง 9 เมตรนะครับ ปริมาณน้ำสูงสุด 34 ลิตรต่อนาที ความเร็วรอบ 2,850 รอบต่อนาทีนะครับ เหมาะสำหรับบ้านพักอาศัย ร้านค้า แม้กระทั่งพื้นที่เกษตรขนาดเล็ก ครบจบในเครื่องเดียวครับท่านครับ ทั้งดูดแรง เงียบ เกินคุ้มค่าเกินราคาครับท่านครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ